ส่งมอบรถครับ วันนี้เอาไปส่งที่ ชุมพรละแมนะครับ เดี๋ยวจะมีคนขับมารับประมาณ 8 โมงนะครับ ชุดบรรทุกใส่ครบเรียบร้อยครับ ล้อแม็กหน้าเรียบร้อยนะครับ เดิมเป็นล้อกระทะ ชุดเพลาลอยนะครับ แหนบหนาพิเศษนะครับ แล้วก็จัดเปลี่ยนโช้คหลัง 20 ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ รับประกัน 1 ปี ลูกค้าสั่งใส่รั้วเตี้ยครับ เป็นรั้วสแตนเลสนะครับ ก็จัดให้ แม็กเป็นลายเวลนะครับ ยางปี 24 นะครับ XCD ข้างหน้าเป็นปี 23 สัปดาห์ที่ 50 นะครับ ดอกหนาๆเลย เบาะหนังนะครับ ลูกค้าสั่งทำด้วยนะครับ เดิมเป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะ น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วนะครับ อีกทีเป็นรอบ 106,132 นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ
แจก
วิทยุ CD MP3 นะครับ
เลยแสนแสน
บลูทูธใช้งานได้หมดนะครับ ปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ กระจก ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มองข้างก็ปรับไฟฟ้า เช่นกันนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ระบบไฟส่องสว่างนะครับ คันนี้ ได้มาครบเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ 2.8 ท็อปตัวนี้มีครบหมด ตัดหมอกได้เป็น LED แท้นะครับ ไฟติดครบทุกดวงนะครับ LED แท้นี่จาก Toyota นะครับ จุดนี้แพงนะครับ คู่หน้าเนี่ยฮะ ไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ ครบหมด อันนี้มีท่อเลส1ใบนะครับ เสียงเพราะๆหวานๆเลย ครับ ไฟติดครบทุกดวงนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะฮะ ของเหลวถ่ายให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ชุดเพลาถอดเช็คเปลี่ยนของเหลวใหม่ทั้งหมดนะฮะ เครื่อง 2.8 นะครับ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับ ฝากระโปรงแท้โตโยต้านะฮะ น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วเรียบร้อยนะครับ ชัดให้ดูเลย เห็นไหมฮะ น้ำมันเครื่องใสกิ๊กเลย น้ำมัน power นะครับอยู่ในเกณฑ์ full นะครับเต็มนะ หม้อพักน้ำ full นะครับ แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับ max นะครับ อันนี้เป็นปี 2019 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปรับรถกันอีกทีนะครับเมื่อถึงละแมครับขอบคุณมากครับ ครับรับรถไปแล้วนะครับ